อย่างแรกเดี๋ยวเราจะใส่หินก่อน เรซินตู้แรกนะคะ ก็จะเป็นเรซินปะการังแบบนี้นะคะ แล้วก็น้องเต่าตัวน้อยๆอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำความสะอาดตู้ได้ง่ายเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SNC FISHSHOP นะคะ ในช่วงของ SNC FISHROOM แบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาจัดตู้ด้วยกันนะคะ 3 แบบนะคะ3 Decoration ด้วยกันนะคะ วันนี้เนี่ยเล็บของเราเนี่ยก็จะมี 3 แบบอย่างแรกเลยก็จะเป็นนะคะ ตู้แบบน่ารักน่ารักโทนสดใสสดใสนะคะ แบบที่2นะคะก็จะเป็นน้อยแต่มากนะคะ ก็จะเป็นหินล้วนนะคะ อย่างที่ 3 ก็จะเป็นตู้ไม้น้ำนะคะ ใช้ไม้เป็นหลักเนาะแล้วก็ไม้น้ำที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นพวกเฟิร์นหูกวางอะไรแบบนี้นะคะ เลี้ยงง่ายเนาะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นตู้นะคะ30นะคะคูณ30 แล้วก็25คูณ25นะคะ เล็กลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้นาโนเนาะแล้วก็เป็นมุมโค้งมนแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตู้แรกนะคะ เรื่องอุปกรณ์เดี๋ยวก็จะอธิบายไปตามที่เรานะคะ จัดตู้เลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นตู้สีสันสดใสใช่ไหมคะหินที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นหินนะคะ หินสีแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็คือวันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปจัดตามได้นะคะ ใครอยากจัดตามน้องเจลเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะคะตู้ที่เราใช้นะคะ ตู้แรกก็จะเป็นหินสดใสสดใสแบบนี้นะคะ จะใส่แบบทีละตู้เลยนะเพื่อนๆ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะใส่หินก่อนให้เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือเอามือรองหรือว่าเอาอะไรรองนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าจะได้กันไม่ให้ตู้ร้าวเนาะอย่าเทลงไปทีเดียวนะคะ ใครมีเด็กๆที่บ้านอะแบบนี้ก็สามารถทำตามได้นะคะ เด็กๆชอบเนาะ นี่ ตู้แรกเสร็จแล้วหินนะคะ ตู้ที่2นะคะ เราจะเลือกใช้เป็นหินเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหินโทนดำเนาะโทนดำๆนะคะ ตู้นี้จะ dark ๆหน่อย แบบนี้นะคะ อันนี้หินเราหินเนี่ยต้องล้างนะคะ ล้างก่อนเนาะจะได้ไม่มีเศษพวกฝุ่นผงอะไรแบบนี้เวลาเรารันน้ำเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะ ใส่เข้าไป หินเนี่ยลักษณะที่เราต้องเลือกนะคะ ดีที่สุดก็คือพยายามอย่าให้มันมีคมนะคะ พยายามเลือกมนๆไว้เนาะ ถ้ายิ่งมีเหลี่ยมนะคะ มันก็จะไม่ดีต่อปลานะคะ มันจะไปบาดพวกปลาสมมติเป็นปลาก้นตู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไปบาดผิวบาดพวกเกล็ดพวกหนังอะไรแบบเนี้ยมันก็จะไม่ดีนะคะ อันนี้เราทำการล้างมาแล้วนะคะ3 รอบต่อไป เป็นตู้ไม้น้ำเราก็จะใช้ดินนะคะ ดินปลูกไม้น้ำเนาะนี่หน้าตาแบบนี้ นะฮะปูไปเลย อันนี้จะเป็นตู้30ใหญ่หน่อยนะคะเทลงไป เลยค่ะ ก็ใช้เป็นที่เกลี่ยก็ได้นะคะใช้มือก็ได้ ให้เท่าๆกันนะคะ อ่ะ เรียบร้อยสำหรับพื้นตู้นะคะ3ตู้ตู้แรกจะเป็นหินสีตู้ที่2เป็นหินสีดำนะคะแล้วก็ตู้ที่3ก็จะเป็นดินปลูกไม้น้ำนะคะอ่ะต่อไปเราจะมาวางเรซินกันเรซินตู้แรกนะคะก็จะเป็นเรซินปะการังแบบนี้นะคะน่ารักไหมอันนี้สามารถซื้อได้ที่ SNC FISHSHOP นะคะมีขายนะคะสามารถ search ได้เลยนะคะเรซินปะการังก็จะเจอนะคะ นี่แล้วก็น้องเต่าตัวน้อยๆอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะเพราะว่าเราจะได้ทำความสะอาดตู้ได้ง่ายเนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะใส่ต้นไม้ปลอมอีกก็สามารถใส่ได้นะคะอันนี้เราเน้นเป็นเรซินอย่างเดียวต่อไปตู้ที่2ตู้ที่2ก็จะเป็นหิน นะคะโอ้ยวายวายก็จะวางไปก่อน พยายามจัดเอาหินไว้หลังๆตู้หน่อยนะคะเพราะว่าข้างหน้าตู้เนี่ยจะได้โล่งๆเนาะ ได้พื้นที่ปลาว่ายนิดนึงนะคะอันนี้หินล้างแล้วนะคะ จะได้ไม่มีฝุ่นเนาะ นี่เรียบร้อย นี่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆอ่ะต่อไปเป็นตู้ไม้น้ำนะคะ อันนี้ขอนไม้ทำการแช่มาแล้วอย่างน้อย1สัปดาห์นะคะไม่ให้ไม้ลอยนะคะ ต่อไปไม้น้ำที่เราใช้นะคะก็จะเป็นเฟิร์นเขากวางนะคะเดี๋ยวไปหยิบแป๊บนึง เฟิร์นเขากวางก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ยสามารถล้างพวกไม้น้ำอะไรพวกนี้ก่อนได้นะคะแบบล้างด้วยด่างทับทิมอะไรแบบนี้กันไม่ให้พวกหอยอะไรแบบนี้นะคะเข้าไปอยู่ในตู้นะคะแต่อันนี้เราไม่ได้ล้างเนาะตู้นี้อยากให้มันธรรมชาติที่สุดนะคะ ต่อไปใส่เข้าไปเลย เขากวางอ่ะก็คือเลี้ยงง่ายนะคะเฟิร์นเขากวางแทบจะต้องไม่ใช้แบบไม่ต้องใช้นี่เลยเขาเรียกอะไรคาร์บอนต่อไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตัวน้ำกัน นะคะ น้ำที่เราใช้เนี่ยไม่มีตัวถังกรองนะคะที่กรองคลอรีนนะคะแต่ว่าใช้เป็นน้ำที่พักไว้แล้วประมาณ3วันคลอรีนก็จะไม่มีนะคะมา ต่อไปเติมน้ำกันตู้แรก เดี๋ยวไปเปิดน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ตู้แรกค่ะเพื่อนๆใส่น้ำแล้วก็คือเอา bubble หรืออะไรอย่างเงี้ยลองก่อนก็ได้นะคะจะได้หินจะได้ไม่กระจายนะคะ ใช้มือก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำครบทุกตู้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ ในตู้เนี่ยน้ำอาจจะขุ่นหรือว่ามีฝ้าบนผิวน้ำแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนของการกรองน้ำนะคะ เราจะใช้ตัวเดิมเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ หลายๆคลิปที่เราทำตู้ปลาเนาะ เราก็จะใช้เป็นตัวเจนิก้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นนะคะ XP03 นะคะ เป็นตัวเล็กเนาะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถกรองพวกฝ้าบนผิวน้ำได้ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัว skimmer ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าใครตู้ลึกนะคะ มีความสูงเยอะเราก็สามารถปรับตรงนี้นะคะ ให้ยาวลงไปได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีตู้เล็กนะคะ จะใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน ก็คือถอดตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ให้สั้นลงเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัวฟิลเตอร์กันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีพวกใยกรองนะคะ แล้วก็ท่อลำเลียงน้ำนะคะ ข้อดีของการใช้กรองแขวนนะคะ ก็คือมันจะไม่รกตู้เนาะ เราก็จะใส่ อันนี้เราประกอบไว้แล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็คือให้ตัว skimmer เนี่ยพ้นผิวน้ำมาหน่อยนึงนะคะ เขาจะได้ดูดฝ้าได้ดีนะคะ นี่ถ้าสมมติว่าตู้เรายาวไปหรือว่าตัว skimmer เนี่ยมันไปโดนตัวท่อนะคะ มันไปโดนหินหรือว่าไปติดตรงพื้นตู้นะคะ เราก็สามารถดึงตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะสั้นลงนะคะ แบบนี้ แบบนี้ โอเค ต่อไปตู้สุดท้ายตู้ไม้น้ำเรานะคะ เดี๋ยวหมาย50อันนี้ก็ใส่กรองเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะปล่อยให้น้ำเนี่ยรัน1วันนะคะ ให้น้ำใสขึ้นนะคะพรุ่งนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาให้เพื่อนๆดู แล้วก็แต่ละตู้เนี่ยมันมีความสวยแตกต่างกันยังไงนะคะ อย่าลืมติดตามพรุ่งนี้ค่ะ ทาดาอันนี้ก็เป็นตู้ปลาที่เรารันน้ำนะคะ ไว้ 1 วันนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าน้ำเนี่ยมีความใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวกรองข้างในนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ ประสิทธิภาพการทำงานของตัวฟิลเตอร์ตัว Genica XP03 นะคะ ก็คือสามารถดูดสิ่งสกปรกได้ดีมาก อันนี้ก็ควรจะเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆเพื่อให้กรองเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ดูดซึมสิ่งสกปรกได้ดีนะคะ อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาใส่ปลาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตู้แรกเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกปลาทองอย่างเงี้ยนะคะปลาที่มีสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวกลางนะคะจะใส่ปลานะคะที่มีลักษณะเด่นนะคะ เพื่อที่จะให้ดึงจุดเด่นของปลาออกมานะคะ ส่วนตู้นี้นะคะเราก็จะใส่เป็นปลาไม้น้ำนะคะ ตัวเล็กๆนะคะจำพวกคาร์ดินันพวกเตตราอะไรแบบนี้นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติ๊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 งตรงนี้ให้ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของน้องเจลแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้น้องเจลลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย